Say hi ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NitchyArty นะคะ วันนี้นิชชี่พาทุกคนมาทำสกุชชี่ง่ายๆ เป็นสกุชชี่โฮมเมดจากฟองน้ำล้างรถยนต์กัน จะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นแรกนะคะเราก็จะ วาดรูปลงบนฟองน้ำนะคะ ใครอยากได้รูปอะไรก็วาดลงไปตามนั้นเลยนะคะ แต่วันนี้นิชชี่นะคะมาในธีมฮาโลวีน วันนี้ก็เลยจะทำฟักทองแล้วก็มีแมวดำอยู่ในฟักทองนะคะ ก็จะเป็น นั่นแหละน้องแมวอยู่ในฟักทองนะคะ ใครอยากได้อะไรก็วาดลงไปในฟองน้ำเลยนะคะ จากนั้นก็มาถึงขั้นตอนการตัดแล้วก็เล็มนะคะ เราก็จะค่อยๆตัดแล้วก็เล็มไปเรื่อยๆ อย่างที่เห็นในคลิปเลยนะคะ ว่าแบบ <sighs> เป็นขั้นตอนที่นาน มากๆ ก็คือ อีขั้นตอนการตัดนี่แหละทุกคนก็ใจเย็นๆ แล้วก็ค่อยๆเล็มไปนะคะ สกุชชี่แฮนด์เมดนะทุกคน ฮาโลวีนฮาโลใจนะคะ งานวันนี้ค่อนข้างจะแบบซับซ้อนนิดนึง แล้วเราไม่เคยทำงานที่มันใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย ตอนนี้นะคะเราก็แบบ ค่อยๆแต่ง ฟองน้ำของเราเนี่ยให้เป็น รูปฟักทองข้างล่าง แล้วก็อันนี้เป็นแมวนะ แต่ว่าตรงเนี้ยมันมีความเว้าอะเยอะนิดนึง จริงๆแล้วภาพที่เราออกแบบมา คือแมวเนี่ยมันจะแบบอยู่ข้างในอะไรวะ <laughs> ข้างในฟักทองนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะไปแต่งเพิ่ม แต่ถ้ามันไม่ได้ยังไงเราจะต้อง แบ่งเขาออกนะทุกคน เพื่อแบบเกลาให้อันเนี้ย มันเป็น2ชิ้น แล้วเดี๋ยวเราอ่ะใช้กาวลาเท็กซ์ติดได้ทุกคน มาหลังจากที่เรา ตัดทุกอย่างเสร็จจนได้แบบรูปทรงสวยๆของ น้องที่กำลังจะเตรียมเป็นสกุชชี่ของเราแล้วนะคะ เราก็จะมาผสม รองพื้นกันก็คือใช้สีอะคริลิกสีขาวกับกาวนะคะ ในอัตราส่วน1ต่อ1นะคะ ก็คือ กาวและสีเท่าไหร่นะคะ เทเท่าๆกันเลย สีเท่าหนึ่งกับเท่ากับกาวอย่างละครึ่งๆนะคะ แล้วก็มาผสมรวมกัน แล้วก็คนคุเลคุเลคุเลให้มันแบบเข้ากันเป็นเนื้อเดียว แล้วเราก็ทาลงไปเลยค่ะ ให้ รอบเจ้าสกุชชี่ของเราเลยนะคะ ทาให้รอบฟองน้ำจนแบบไม่ให้เห็นผิวฟองน้ำเดิมเลยนะคะ พอเราทาทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้สีขาวๆนวลๆ จากนั้นเราก็เอาไปตากให้แห้งสนิทนะทุกคนขอย้ำว่าแห้งสนิทเลยนะคะ เราก็จะลงแบบนี้นะคะ ซ้ำๆ1-2 ชั้นนะคะ หรือใครที่อยากให้สกุชชี่ของเรามีความแบบสโลว์มากๆนะคะ ก็ทับไปเลย 3-4 ชั้นนะคะ เราก็จะเพิ่มระยะเวลาในการทำงานไปอีก แต่เพื่อสกุชชี่ที่สโลว์เราก็ควรทำนะทุกคน โอเคไหม มาถึงขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วทุกคน เกือบสุดท้ายแล้วนะทุกคน ก็คือขั้นตอนการลงสี หลังจากที่เราลงรองพื้นไป 1 ถึง 3 4 ชั้นแล้วแต่คนเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ เราก็จะมาลงสีให้กับสกุชชี่ของเรา ตอนนี้ก็ใช้สีได้แล้ว เราก็เลือกใช้สีอะคริลิกเหมือนเดิมเลยนะ เพราะว่ามันจะทำให้ มีความคงทนแล้วก็อยู่ได้นานมากขึ้นนะ มากกว่าแบบสีโปสเตอร์หรือสีอื่นๆที่แบบ ด้วยความที่ผิวเขามันขรุขระเนาะ มันเป็นแบบฟองน้ำ เราก็เลยเลือกใช้สีที่มีความคงทนนิดนึงนะคะ ในการทำสกุชชี่โฮมเมดวันนี้ ใครอยากลงสีอะไรก็ลงได้ตามใจชอบเลยนะคะ ใครอยากให้แบบงานเป็นสีอะไรหรือผสมสีเยอะมากน้อยแค่ไหนก็แบบเอาได้เต็มที่ไปเลย ลงให้เป็นตัวเราแล้วก็ทำงานให้สนุกที่สุดในแบบของเรานะคะ เราจะได้ภูมิใจกับงานที่ออกมาว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราคิดทำและ เราอยากให้มันเป็นแบบนี้ทุกคน สุดท้ายและท้ายสุดพอลงสีเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้สกุชชี่น่ารักน่ารักแบบนี้เลยเห็นไหมทุกคน น้องก็จะมีความแบบนุ่มนิ่มแบบนี้เห็นไหม เดี๋ยวเราจะบีบให้ดูนะ นี่ ของเราไม่ค่อยสโลว์เท่าไหร่เพราะว่าเราลงสีไปแค่2ชั้นนะทุกคน หมายถึงตอนลงรองพื้นน่ะเราลงสีไปแค่2ชั้นดังนั้นสกุชชี่ของเราก็จะไม่ค่อยแบบสโลว์มากนะ ตัวนี้เดี๋ยวขอแก้ตัวในแบบงานถัดไปก็จะแบบทำให้สโลว์มากยิ่งขึ้นนะทุกคน พอเราร้อยเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวเราก็จะเอามาต่อกัน หัวแมวในฟักทองเราก็จะใส่ตัวห้อยตัวติดทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยนะคะ เพื่อเอาไว้ ร้อยต่อกันลงมาค่ะ ของเราเนี่ยจะเป็นโซ่ไข่ปลา
เอาโซ่ไข่ปลามาร้อยเข้าไปในห่วงแบบนี้เลยนะคะ ใครไม่มีก็จะใช้เป็นพวงกุญแจทั่วไปได้เลยค่ะ
เป็น
พอร้อยเสร็จแล้วก็จะได้พวงกุญแจน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ เท่านี้พวงกุญแจของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
จะได้พวงกุญแจแบบนี้เลยทุกคนเห็นไหมน่ารักไหม เป็นพวงกุญแจสกุชชี่
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ